เอาครับพี่น้องบัดนี้ นำมาเบิ่งหอดในคอกเลยบัดนี้
มาเลย
กำลังสิคล้องเอานะครับ
เนี่ยเจ้าดึงมาพี่ก็ได้เพิ่งแขก
เพราะว่าโตที่ฉีดยาว่าท่านได้สนเข้านะครับ
ง่ายดี
ปลูกแม่มันก่อน
มันจำขังนุ่งใส่ห้วยอยู่
คักเลยครับ
นี่เป็นสูตรอันนี้ออกตะโก
<laughs> ขังยุงใส่กล้วย
โอ้ยว่าถ้าเราสอดเข้าไปน้ำหมักแงบอยู่น่ะ ยังง่ายดี นั่นฟ้อง แต่มันเฮาบ่อยู่ข้างในน้ำมันมันก็ได้เข้าละ
เอ่อตอนนี้เขากำลังสิจับควายนะครับเพื่อที่จะฉีดยาบำรุงกับยาฆ่าพยาธินะครับเพราะอัน อันควายแม่ตัวนี้มันบ่สำบายนะครับ อายุได้ปีหนึ่งแล้ว เนี่ยกำลังคุ้มอยู่นะครับ
นี่เอามาสวดเนี่ย มันมีร่มแล้วมันนี่อุ่นสุดเลย
ครับ มันจะบอกคอกเลย ต้องตื่นคือคือ เออตัวนี้แหละครับตาเป็นมองๆอยู่อ้าวคล้องแล้วบัด ผู้หมอเพิ่นนี่มาฉีดกับซื้อพอเลี้ยนนะครับอยู่บ้านหนองตื่นหมู่หยังเฮ้อพ่ออยู่บ้านหนองตื่น
เจ็ดหมูเจ็ด
บ้านหนองตื่นหมู่เจ็ด เบอร์โทรเดี๋ยวแน็กบ่าวอีสานนี่ลงไว้ถานำนะครับ
เออเอาสอดสอดก็ได้เออนั่นสอดมัน นี่มาทางนอกเนี่ยหัวมันน่ะ
ครับ
ง่ายดี
เดี๋ยว
มันรถสะดวกมันไหนก็มังหันละ
ส่งตื่น
โอ้ย
ดึงอยู่บ่คุ้ย
แห้งแก
แห้งอยู่นี่ เออดึงไปบัด ว่าแต่แขนข่อยถึงวะ
เอาพอเรียนนี่อยู่นอกดิ ผมบ่ได้เข้าไปข้างในเนาะเอา เอาก็นำเบิ่งกันเนาะพี่น้อง
ใช้สอง
คลิปนี้แน็กบ่าวอีสานก็ลง Facebook เอ่อเพจ Facebook กันละหัวก็เริ่มเฮ็ดเด้อพี่น้อง
มีพอให้
ท่านได้เก่งอิหยังดอกเฮ็ดเพจ Facebook ก็ได้เฮ็ดคลิปเลี้ยวคลิปหยังก็เฮ็ดบ่ทันเป็นดอก ทุกเที่ยแน็กบ่าวอีสานเฮ็ดแต่ YouTube อะนะ
มาอีกมาอีก
ฝากไปเบิ่งไปแย่งกันนำเด้อครับในช่อง YouTube แน็กบ่าวอีสาน ผู้ติดตามก็
อีก
เอ่อสองหมื่นห้าพัน
มามา
เนี่ยครับ แต่ว่าเพจแน็กบ่าวอีสานหัวก็เริ่มเฮ็ดบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้มีความรู้อิหยังนะครับ อืม ก็ฝากพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเก่งแล้วนะครับ
ไปคนเดียวว่าถึงว่าเลยลามึงเข้ามาอีกเจ้า
ให้คำแนะนำแน็กบ่าวอีสานนำเด้อครับ
เอาเข้ามา
การเฮ็ดคลิปเลี้ยวสร้างรายได้นะครับ
เอ้ยเอาเข้ามา
แวะเวียนเข้ามาเบิ่งคลิปแน็กบ่าวอีสานแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับ
มันบ่เคยคิดเขากินดิ เขาเดียง
ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำก็แห่งดีเด้อครับ สอนเฮ็ดคลิปเลี้ยวสร้างรายได้นะ เห็นเพิ่นเฮ็ดมัน เพิ่นว่ามันได้ได้ดีเด้คลิปเลี้ยวเพิ่นว่า แน็กบ่าวอีสานก็หัวก็เริ่มเฮ็ดนะครับ
บ่ถึงคน
เพื่อจะ เพื่อที่เริ่มต้นเฮ็ดนี่แหละ
นะ เดี๋ยวเกี่ยวกับมัน
เพิ่งมีผู้ติดตามอยู่น้อยหนึ่ง ท่านได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นี่ยังนะครับ
เกี่ยวนะ
จับอยู่มันจะเนียนมือคน
เบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง
อืมเอามาเออมาอีก
ยามมื้อแลงนะครับสี่โมงห้าโมงแลง งัวควายเข้าคอกจังได้มาฉีด โอเคพร้อมแล้วทีนี้ครับ ฉีดเข้ามังไดมันบ่
ตอนนี้ละเสียงขาหนานี่ละ
เสียบขาหน้า อันยาที่ฉีดมันยายังครับ ยาขาพยาธิก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หนังที่เขาหายาก
ตื่นมันตื่น อืมดิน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 นี่ อยู่ดีอยู่ดีโอ้
วันวันวันเชือกมาน้ำเออวันเชือกมาวันเชือกมาเงี้ยแล้ว
อืม
วันวัน
อ๋อเอ๊บเอ๊บ อืมอืมท่านใดอยู่
วันวันอีกวันอีกดึงเชือกออกไปวัน ดึงมาแผลแผลเลย ดึงไปมันแห่แห่มาเลย
อือฮึเอามัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าไปในผู้หลังไม่เอาชนมัน
มอนข้าเสียกอยู่
เออมันก็เสียบอยู่แบบ
อืม
เดี๋ยวเห็นมึงแล้ว
ได้เข็มหนึ่งแล้วเป็นยาขาพยาธินะครับแม่มดินอย่างเงี้ยเลยมัน
ที่แห้งใส่มันยางคือเมื่อยๆนึง
อันนี้เป็นยาบำรุงเดี๋ยวพอเรียน
มันลงมันลง
ได้สองเข็มแล้วมัน อืมแม่นก็อยู่ดีเลยนะ ฉีดเอาขาหน้าหน่อยดิ อึ๊บอื้อหือ
ไป เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว เสร็จแล้วบัดนี้
จ้าพอได้ที่น้อง
ได้ขีดซ้ำอีกว่าพอเรียนนี่
บัวบัว
เงื้อทีเดียวแล้วเลย
เร็วเร็วเลย
โอ้ยาดีตัวนี้เนาะ
โมออกมาสีเตียงไง ออกมาเป็นโตเลยดิ
ออกออกมาทางกันท้ายนั่นบ่ครับ
แม่นท่านท่าน
โอ้
แล้วบำรุงตัวนี้มันขาอ่อนมันก็เศร้า
โอ้ยาบำรุงตัวนี้ขาอ่อนกับเศร้าพะนะครับ เป็นแคลเซียมเสริม มันจ่อยดีเห็นแต่สีโค้งมันนะ อืม ที่เห็นอยู่นี่มีแต่ง่วมเอ้ยกล้วยแม่ครับ นี่หมานตัวแม่นี่แล้วแล้วละมันเหี่ยวซ้ำนั่นละ
ไปงัวไหนไป
โอเคนะครับสำหรับเอ่อคลิปนี้ก็จะฝากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็น จังได้ก็ขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแน็กบ่าวอีสานนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ